ท่านปู่เจ้าสมิงพราย เป็นฤาษีที่มีอาสมบนภูเขา อยู่ทางภาคเหนือของดินแดนล้านนา เป็นฤาษีที่มีอิทธิฤทธิ์มาก แปลงกายเหาะเหินเดินอากาศบังตาดลใจได้ มีทิพย์จักขุตาทิพย์ที่เห็นบุพกรรมต่างๆ รูปร่างหน้าตาของท่านปู่เจ้าสมิงพราย เอาแน่เอานอนไม่ได้ ท่านสามารถแปลงกายให้อยู่ในรูปอะไรก็ได้ ทั้งเด็กหนุ่มวัยรุ่นวัยกลางคนวัยแก่เฒ่า เป็นเสือโคร่งเสือเหลืองหรือแมว เป็นโน่นเป็นนี่ตามแต่ท่านจะปรารถนา อายุของท่านปู่เจ้าสมิงพรายก็หลายร้อยปี ในวรรณคดีลิลิตพระลอวรรณคดีที่เล่าถึงความรักและโศกนาฏกรรม ระหว่างพระลอเจ้าเมืองสรวง และสองธิดาแห่งเมืองสรอง คือพระเพื่อนกับพระแพง ทั้งสองหลงรักพระลอจากคำเล่าลือถึงความงดงามและความสง่างาม จนถึงกับล้มป่วยเพราะใจที่ไม่อาจพบรักพระลอ พี่เลี้ยงของพระเพื่องพระแพงเห็นดังนั้น จึงพาสองนางออกเดินทางขึ้นเขาฝ่าป่าลึกไปหาฤาษีผู้ทรงเวทมนต์ที่ชื่อว่าปู่เจ้าสมิงพราย เพื่อขอความช่วยเหลือ ในระหว่างการเดินทางก็พบกับภาพลวงตา ที่ปู่เจ้าสร้างขึ้นเพื่อทดสอบความตั้งใจของพวกเขา เขาจะเห็นสิงสาราสัตว์เพ่นพ่านไปทั่ว เห็นแล้วก็ต้องสะพรึงกลัว เช่นงูเหลือมกำลังรัดควาย เห็นจระเข้ เห็นช้างน้ำวิ่งไล่แทงงา เห็นเงือกกำลังสมสู่กับคนใต้น้ำและภูตผีปีศาจมากมาย แต่ทั้งหมดก็เป็นเพียงภาพลวงตาที่ปู่เจ้าสมิงพรายดลให้เห็น และนี่คือจุดเริ่มต้นของการร่ายคาถามหาเสน่ห์ที่จะเปลี่ยนชะตากรรมของพระลอและพระเพื่อนกับพระแพงไปตลอดกาล ถ้าอยากรู้ว่าปู่เจ้าสมิงพรายร่ายเวทมนต์อะไรต่อ
ฝากกดไลค์กดติดตามหน่อยนะครับ